I give in to the lesser fight. My body aches.
สวัสดีครับพบกับผม sian p อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับสี่คู่เน้นๆที่จะวิเคราะห์กันให้เพื่อนๆน้องได้รับฟังกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่บอลเยอะมากเลยนะครับผมแต่ก็คัดมานะครับสี่คู่เน้นๆนะครับผมก็ไปกันที่คู่แรกนะครับเพื่อนๆคัดบอลโลกนะครับโซนยุโรปวันนี้โปรตุเกสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับเมียนของนอร์ทมาซิโดเนียนะครับผมโปรตุเกสนะครับแน่นอนว่าเหนือกว่าเยอะแต่ว่าจะมองข้ามนอร์ทมาซิโดเนียไม่ได้นะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยสามารถเขี่ยแชมป์ยุโรปอย่างอิตาลีเข้ามาจึงน่าจะลงสนามต่อเนื่องด้วยความฮึกเหิมส่วนโปรตุเกสเนี่ยอาจจะเอาชนะตุรกีได้ถึงสามต่อหนึ่งแต่ถ้าว่าเรามองไปในรายละเอียดเกมเนี่ยก็ไม่ได้ข่มมากมายนะครับโดยตุรกีเนี่ยพลาดลูกโทษแล้วก็มาโดนลูกสวนกลับช่วงทดเจ็บนะครับสกอร์จึงดูออกมาขาดเพราะฉะนั้นมาเจอกับบอลมั่นใจอย่างมานอร์ทมาซิโดเนียน่ะก็น่าจะเป็นวันที่ยากลำบากอีกวันของโปรตุเกสนะครับประกอบกับทีมเวิร์กเจ้าถิ่นเนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นนักเท่าไหร่แม้ว่าจะมีนักเตะระดับท็อปอยู่มากมายก็ตามดังนั้นถ้าตัดในเรื่องชื่อชั้นออกไปเนื่องจากบอลนัดชิงแบบนี้อยู่เหนือการคาดเดานะครับผมยิ่งทีมเยือนเนี่ยผ่านอิตาลีมาได้ก็ไม่แปลกหากจะผ่านโปรตุเกสได้อีกนะครับดังนั้นวัดจากสถานการณ์กับราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ต้องบอกว่าแพงไปสำหรับเกมนี้นะผมเชียร์บอลรองดีกว่านะครับเกมนี้ขอลองนอร์ทมาซิโดเนียเชื่อว่าโปรตุเกสเอาชนะคงได้แค่เฉือนเท่านั้นนะครับลุย คู่ที่สองนะครับโปแลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวีเดนนะครับผมโปแลนด์นะครับได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายหลังจากชนะบายรัสเซียในรอบรองมานะครับถึงถึงแม้ว่าลงอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์มาเนี่ยแต่ก็เน้นแบบว่าถนอมตัวได้มากกว่าทางด้านสวีเดนนะครับซึ่งใส่เต็มร้อยกับเช็คเนี่ยแถมลากยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมองแล้วก็น่าจะลากันอยู่พอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการได้พักห้าวัน ก็คงเรียกพละกำลังกลับมาได้ไม่น้อยอีกทั้งเป็นบอลนัดชิงแบบนี้ยังไงก็ต้องลงเตะแบบลืมเหนื่อยแน่นอนนะครับนอกจากนั้นสไตล์การเล่นโปแลนด์ก็ไม่ได้หวือหวาถึงขนาดต้อนให้สวีเดนเนี่ยจนมุมได้รวมถึงทางบอลของเจ้าถิ่นเนี่ยก็เป็นรองเยอะมากนะครับเมื่อเป็นฝ่ายเสียท่าต่อผู้มาเยือนถึงแปดจากสิบหนที่พบกันทุกรายการดังนั้นโปแลนด์อาจจะสดกว่าแต่ถ้าว่าคงกินสวีเดนที่ครบเครื่องบวกกับทางบอลคมกว่าไม่ได้ง่ายๆนะครับราคาปอปอขอลองสวีเดนนะครับมุมต่อเวลามีสูงถ้าเลือกถ้าเลือกทีมที่ชอบเนี่ยยังไงก็ขอเลือกสวีเดนนะครับลุย คู่ที่สามนะครับผมก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันครับโซนอเมริกาใต้นะครับโบลิเวียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบราซิลนะครับผมลองบ๊วยโบลิเวียนะครับไม่ประสบความสำเร็จในรอบคัดเลือกนะครับผลงานสามนัดหลังเนี่ยแพ้เละเทะเสียรวมกันแล้วกว่าสิบประตูแต่ที่น่าสนใจนั่นคือเกมในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยอาศัยความคุ้นเคยและความได้เปรียบจากการเล่นบนที่สูงนะครับที่อากาศบางเบาจนเอาชนะทีมอย่างอุรุกวัยปารากวัยและเปรูมาในสี่เกมหลังสุดนะครับ อีกนัดนึงอ่ะก็เป็นการแพ้กับชิลีไป สองต่อสาม ในขณะที่บราซิลจ่าฝูงนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงเล่นสิบหกเกมไม่มีแพ้นะครับ เกมล่าสุดแม้จะการันตีไปเวิลด์คัพแต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นฝ่ายถล่มชิลีไปถึง สี่ต่อศูนย์ นะครับ ตามฟอร์มแล้วเหนือกว่าเยอะนักเตะแซมบ้านี่นาทีนี้ฟอร์มนี่จัดจ้านครับตัวเก่งๆนี่มีอยู่เพียบ น่าเป็นฝ่ายไล่บททีมเจ้าถิ่นที่ผลงานเละเทะนะครับ ได้แน่นอนนะผมเกมนี้วางบราซิลบอกเลยว่าแซมบ้าเอาแน่นอนนะครับ คู่ที่สี่นะคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ เอกวาดอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เจนตินานะครับ เอกวาดอร์นะครับการันตีไปเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายได้สำเร็จแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะแพ้กับปารากวัยนะครับ แต่ว่า คู่แข่งที่ไล่ตามพวกเขาเนี่ยอย่างเปรูและชิลีเนี่ยพลาดท่ากันทำให้ตอนนี้แต้มขาดนะครับผมขณะที่อาร์เจนตินารองจ่าฝูงนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและได้สิทธิ์ไปลุยกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเวเนซุเอลาอย่างสวยงามไป สามต่อศูนย์ นะครับ ในรอบคัดเลือกเนี่ยชนะมา สาม นัดรวดเทียบคุณภาพการเล่นและฟอร์มแล้วทีมฟ้าขาวดูเฉียบกว่าพอสมควรนะครับ น่าจะบุกไปคว้า สาม แต้มกลับมานะผมเกมนี้ขอวางอาร์เจนตินานะครับสำหรับนะครับสี่คู่นะไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์แนวทางนะครับเมื่อคนไหนสนใจกดติดตามกด subscribe กันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมเพื่อคนไหนสนใจเว็บไซต์ดีๆนะครับสามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับรับรองว่าดีจริงนะครับแล้วก็เมื่อคนไหนสนใจทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งสี่คู่นี้สามารถ แอดไลน์มาสอบถามได้ที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับหรือว่ากดคลิกที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันในบอลฟุตบอลโลกนะครับลุย